สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ จะเป็นการสาธิต Step by Step ของการทำ Phaco Emulsification สำหรับพยาบาลที่อยู่ใน OR นะคะ step ที่ 1 นะคะ ก็คือการทำเข้า side port ค่ะ ปกติอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็จะมี 15 องศาแล้วก็ .12 นะคะ แต่ว่าสามารถใช้เป็นเข็มเบอร์ 20 ได้นะคะ ก็จะเข้าทั้งหมด 2 side port นะคะ ต่อไป step ที่ 2 ก็คือการย้อมแคปซูลนะคะ ก็จะดูดสีนะคะ เข้ามาใน syringe insulin ต่อกับเข็มแอร์นะคะ หลังจากนั้นน่ะพอใส่สีเสร็จแล้วก็จะล้างสีนะคะด้วยเข็ม irrigate เข็มแอร์นะคะ กับ syringe 5 cc บวกตัว balanced salt นะคะ หลังจากนั้นนะคะ step ที่ 4 นะคะ ก็คือเราใช้ตัว viscoelastic injection นะคะ เข้าไปนะคะ ก็คือเข็มแอร์ต่อกับ viscoelastic ค่ะ step ที่ 5 นะคะ ก็คือการทำ capsule rhexis นะคะ ก็จะดัดเข็มก่อนนะคะ การทำ capsule rhexis เนี่ยก็ต้องใช้มือซ้ายนะคะ เป็น .12 นะคะ มือขวาเนี่ยก็จะ rhexis ด้วยเข็มที่เราดัดไว้ค่ะ ซึ่งในเคสนี้เนื่องจากนิวเคลียสค่อนข้างที่เป็นสีเข้มแล้วก็แข็งนะคะ เราจะ rhexis เนี่ยค่อนข้างกว้าง แต่ปกติเนี่ยขนาด rhexis ที่ทำเนี่ยก็จะประมาณ 5.5 มิลเนี่ย แต่ว่าเคสนี้นะคะก็คือทำกว้างเลยดังภาพนะคะ ผู้ช่วยนะคะก็จะต้องหยอดน้ำเป็นพักๆนะคะ เพราะว่า cornea ก็จะแห้งได้นะคะ หลังจาก capsule rhexis เสร็จแล้วนะคะ step ที่ 7 ก็คือ hydrodisection เราจะใช้เข็มแอร์หรือว่าเข็มน้ำเนี่ยต่อกับ syringe 5 cc บวก normal saline นะคะ เพื่อจะแยกแคปซูลนะคะ ออกจากนิวเคลียสดังภาพนะคะ พยาบาลก็จะหยอดน้ำไปเรื่อยๆ ถ้ามี cornea แห้งนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะแยกจนกว่าที่ตัวเลนส์เนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น phacoemulsification นะคะ โดยใช้ phaco tip นะคะ เข้า main wound นะคะ จริงๆแล้วหลังจากที่ทำ Rhexis capsule rhexis เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเข้า main wound ก่อนนะคะ โดยใช้ใบมีด 2.8 ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อย hydrodisection แล้วพอ hydrodisection เสร็จก็เป็น step นี้ก็คือการใช้ phaco tip นะคะ ซึ่งผู้ช่วยเนี่ยก็จะต้องประกอบตัว phaco tip ให้เราเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่ง chopper มือซ้ายนะคะ เพื่อที่จะแยกนิวเคลียสออกเป็นชิ้นๆ แล้วก็กินนะคะ จะเห็นว่าเคสนี้เนี่ยการแยกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆ เพราะว่าเลนส์เหนียวแล้วก็แข็ง ผู้ช่วยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะต้องหยอดน้ำเป็นระยะนะคะ บางทีเนี่ยจะต้องหยอดทุก 3 วินาทีเลยแล้วแต่ ก็คือในช่วงแรกเนี่ยก็ surgeon อาจจะเป็นคนบอกนะคะ ว่าจะให้หยอดยังไงนะคะ surgeon เนี่ยก็จะต้อง หมุนเลนนะคะ เพื่อที่จะ crack นิวเคลียสเพื่อที่จะ chop นิวเคลียสเนี่ยออกเป็นชิ้นๆให้ได้นะคะ คือในเคสนี้นิวเคลียสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งมากนะคะ การทำ capsulorhexis ที่ให้ใหญ่กว้างเนี่ยก็จะช่วยในการกินนิวเคลียสได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่ากินไม่ได้ เลยนะคะ เพราะว่าแข็งมาก สิ่งที่ผู้ช่วยจะต้องรู้เนี่ยก็คือเรื่องของการปรับ setting ในเครื่อง phaco นะคะ surgeon เนี่ยอาจจะแบบขอให้ปรับเพิ่มพลังงานหรือว่าเพิ่มแว็กอันเนี้ยแล้วแต่เลยนะคะ ก็ต้องรู้ว่า ตัวเพิ่ม power เนี่ยมันอยู่ปุ่มไหนของเครื่อง phaco ที่เราใช้อยู่ หรือว่าตัวเพิ่ม แว็กเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนนะคะ ซึ่งการเพิ่ม power หรือเพิ่มแว็กหรือว่าเปลี่ยนแบบ step เป็นโหมดต่างๆเนี่ย อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่เครื่องนะคะ ก็คือต้องศึกษาดูในเครื่องให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าเคสนะคะ ว่าเครื่องนี้ปุ่มต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหน วันนี้ก็ surgeon ก็ทำไปนะคะ ไม่มีอะไร อันนี้ให้ดูแบบ เคสจริงโดยไม่ rerun โดยไม่ fast forward ไปค่ะ ให้ดูของจริงๆเลยค่ะ จะได้นึกภาพออก ถ้า surgeon ไม่ได้บอกให้ปรับ setting อะไร อันนี้ก็คือให้ผู้ช่วยเนี่ยหยอดน้ำไปเรื่อยๆค่ะ เคสนี้เลนแข็งมากนะคะ surgeon ก็พยายามเอานิวเคลียสเนี่ยตรงกลางเนี่ยกินให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยกิน อย่างเงี้ยถ้าเรา manipulate nucleus เยอะๆเนี่ยก็จะต้องระวังในเรื่องของ ตัว zonodialysis นะคะ จะทำให้เลนเนี่ย zono เนี่ยมันเหมือน weakness ได้นะคะ ก็ทำให้เลน drop ได้ ก็เวลา chopper นะคะ มันจะมีหลายขนาดค่ะ ถ้าเป็นนิวเคลียสแบบนี้เนี่ย ก็จะใช้ chopper ตัวที่ยาวเหมือนในคลิปวิดีโอนะคะ แต่บางเคสเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ chopper อาจจะใช้ Sinskey ในการ แบ่งนิวเคลียสก็ได้นะคะ ซึ่ง Sinskey เนี่ยก็จะมี ตัวหัวที่มันเป็นแง่งออกมาเนี่ยน้อย หมายถึงว่าสั้นกว่าตัว chopper นะคะ ในเคสนี้นะคะก็ต้องค่อยๆกินไปนะคะไม่ พยายามไม่ force มาก เพราะว่าถ้าเกิด force มากเนี่ยหรือว่า manipulate nucleus มากๆจะทำให้ zonal dilate อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็พยายามกินส่วนที่มันกินได้อะค่ะ ผู้ช่วยก็หยอดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ surgeon ก็จะพยายามตัด แบ่งในส่วนที่มันกินได้นะคะ แล้วก็หมุน ก็คือถ้าเรา hydrodisection ดีเนี่ย ตอนช่วงที่ทำเนี่ย นิวเคลียสเนี่ยก็จะสามารถหมุนได้นะคะ จะเห็นว่าเคสนี้ทำค่อนข้างที่จะนานมากนะคะ ในการกินนิวเคลียส แล้วก็ตัว wound ที่เป็น side port ที่เป็น chopper ที่เข้าไปอะค่ะ จะเห็นว่ามันเป็นขาวๆเนี่ย อันนี้ก็คือลักษณะของที่มันโดนพลังงานเยอะ มันก็จะเป็นบวมได้นะคะ อย่างเคสนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่กินอะก็คือนิวเคลียส epinucleus ใช่ไหมคะ โดยปกติเคสทั่วไปเนี่ยก็จะเหลือสิ่งที่เรียกว่า cortex แต่ว่าเคสนี้เนี่ย cortex เนี่ยไม่เหลือเลย เพราะว่า cortex เนี่ยมัน เหมือน ค่อนข้างที่จะเหมือน คล้ายๆกับฟอร์มตัวเป็นเหลวๆ แล้วมันจะดูดติดออกมาตอนที่เรากินนิวเคลียสอะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นขั้น step ที่ 9 ก็คือการ form chamber ด้วย viscoelastic เคสนี้จะใส่เลนเลยโดยที่ไม่ดูด cortex เพราะว่า cortex ไม่เหลือความจริงอะต้องดูด cortex ก่อนโดยใช้หัว I/A นะคะ อันนี้ก็เป็นการใส่เลนนะคะ ใส่เลนเนี่ยเราก็จะโหลดเลนอยู่ข้างนอก field หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ตัว second instrument ก็คือเลน guide นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เลนเนี่ยมันเข้าที่นะคะ อย่างนี้หางมันก็พับไม่ยอมกาง เราก็ใช้ไอตัวเลน guide ช่วยกางนะคะ หลังจากนั้นก็คือดูด cortex ที่มันเหลือนิดๆหน่อยๆนะคะ กับดูด viscoelastic ออก การที่เราเหลือ viscoelastic ไว้เนี่ยมันก็ไม่ดี มันจะทำให้ความดันตาเนี่ยสูงขึ้น ก็ต้องดูด viscoelastic ออกให้หมดนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะแบบไม่นานมากนะคะ ไม่ถึง 1 หรือ 2 นาที ไม่ถึง ดูดให้หมดนะคะ บาง surgeon ก็จะเข้าไปดูดแบบใต้เลนอะไรเงี้ย แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ viscoelastic ที่เราใช้อะค่ะ ว่ามันแบบออกง่ายออกยากค่ะ อันนี้ผู้ช่วยก็ หยอดน้ำไปได้เรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็จะปิดแผลนะคะ ปกติ phaco เนี่ยมันก็จะไม่มีการเย็บแผลนะคะ ก็จะปิดแผลโดยใช้เข็มน้ำกับ balanced salt นะคะ เรียกว่า hydrate wound นะคะ ขั้นตอนก่อนปิดเลยก็จะฉีดตัว Vigamox นะคะ เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ เข้าไปนะคะ ก็เป็นอันจบ